ครับผมโอ้
ทองคำเลย
ทองคำเลยครับ
ทองคำของป่า
เหลืองขาวนี่
เหลือง
เลย
นี่จ้ะ
จุ่มมันใหญ่
นี่
มาบ่ทันตาเก็บรอบเป็นเต็มสองกำมือเลย เอา ถูกสุดยอด
อลังการ
สุดยอด
มือวางแต่เพิ่นอยู่ในภูมิน้องบ่เห็นเพิ่น
แม่น
ว้ายบ่มีดินเลยจ้ะ
ดอกอ่อนๆเลย
เก็บเลย
บาดแต่ดอกอ่อนๆเลยครับผม ขาอ่อนเลย
โอ้ยแดงขาลายเด้อจ้ะเพิ่นอาจสิบอกขาเพิ่นอาจสิบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ขายาวนี่จ้ะ แม่เอาเก็บเอา เดี๋ยว ให้เป็นปุ่มมันเลยก็เห็นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปถ่าย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยังจะเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยว บ่เอาบ่เอาพึ่งนั้นบ่เอาพึ่งนั้นบ่เอาพี่มาพึ่งนี้เร็วโอ้มีทั้งไหวมีทั้งอันนี้เลย โอ้ยเลี้ยงกันเป็นแถวอยู่อ้าว นี่น้องทรายบ่ฝนเด้อค่ะมานำกันมื้อนี้มานำกัน4คน ตานำทางผู้หนึ่งเนาะค่ะบ่ฝนเสาเดือ เอาเลย เอาให้เอาเก็บ ให้ฝนมา ทางเทิงมันสิไหลลงมาเด้น่ะน้ำด้วยหั่นน่ะอันเหยียบเหยียบเหยียบ หลายแห้งจ้ะ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนค่อยขึ้นเขา <laughs> เก็บเอาเก็บเอาเลย โอ้ย คุณประฝนมาเหรอเก็บมาโอ้เดี๋ยวมาเต็มกำมือเลย เก็บมาเก็บมา เอา เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนโอ้ยเดี๋ยวท้ายก่อนท้ายลูกก่อน โอ้เอาเลย จูงงามเลย เอารุดมือเลยนั่นจะเฮ็ดแห้งหัวมันขาด โอ้ย โอ้ เอาเก็บขึ้น โอ้ยนี่ดิ เก็บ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  ให้บ่ผลเก็บเก็บหุ่นตาก็มา โอ้ยเอากระตาใส่ นี่หัวขาดติล่ะ เดี๋ยววุ่นนั่นนั่นนั่น
ตาก็ได้มาเยอะ
คุณตา ตานำทางเฮาคือเก่าค่ะตาวง
เรื่องเลย ให้ตา
เอาตานี่เอาโอ้ นี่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 
ค่อยๆเก็บตัดหลังเนาะ
พี่
ก็ขึ้นไปยันฝนตก
พี่
ขึ้นมากเลย
อันนี้เก็บก่อนขึ้นเขา
ก่อนขึ้น เห็นงามโผด
มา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  เอาไปเอาเลย แม่ไปก็เห็นแดงจริงคืงอยู่
ฟังฝุ่นตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมไปเอาคุณ แนมดีๆ2ดอก อู้ดอกหนึ่งอู้3-4ดอกอู้เลี้ยงกันเลยคุณไปเอาไกลๆค่ะไปเบิดไกลๆ ดูดเลย <laughs> เก็บก่อนคืนเขา
ขา
ดอกงามแห้งหน่อยเนาะ
แห้งขา
นี่จ้ะ
สมบูรณ์แท้ โอ้ยยังนำอะไร
จับพี่ดิ อยู่ข้างน้ำเลยเด้อค่ะ
โอ้ย
สุดยอด
ขางามเลย
ไป ด้วยความรวดเร็ว ไป แล้วขึ้น
ดอก
อู้ไหนไหนไหน ไหน โอ้ดอกดูสวย
โอ้ดอก
โอ้
สุดยอดเลย
เก็บ
ขาพี่น้องรสชาติหวานนะครับผมชนิดนี้ครับ
ท่านเนี่ย เก็บไปก่อน โอ้ย
สุดยอดเลย
แดงขาลายเด้อค่ะแดงงามเลยนี่
พุ่นลายลงไป
แมน เขาไปเก็บ
ใส่อันนี้มา
นี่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 เราเดินเก็บน้ำแหนมพอมีแห้ง
เก็บ
ว่าท่านถึงเวลาแต่กล่องว่าท่านทำงานได้ช่วงนี้ค่ะ เอาเก็บมา นี่นี่นี่กำลังขึ้นนี่ กำลังขึ้น
นี่ข้างหลังตรงนี้
ไหน ไหนโอ้นี่ดิอู้
เอาที่เรียนเล่น ดอกงามคักเลยเดี๋ยวคอยตัดขาทีหลังด้วยครับผมดูดิดอกนี้ เย็บเย็บเย็บ
เย็บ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 
ตัดขาทีหลัง เดี๋ยวเผาด้วยครับผมเผาขึ้นเขาสูง
ไหน
เต็มเลย
โอ้โห อันนี้ก็แดงหน่อย
นี่ไงอีกแล้ว
เมียนบอก นี่นี่ไว้
แถวนี้
เอาตัวไงเอาตัวไง
นี่จะได้แล้ว
บอก
นี่นะดูขาดิ นิดหน่อยได้หรอกไง
<laughs> นิดหน่อยแต่ดอกไงขาใหญ่
ขาใหญ่
ไหไห เดี๋ยวไปค่ะเอายิบ เก็บจ้ะ โอ้ แต่กล่องก็เก็บแน่แต่ว่า อุ้ยบวนเก็บเอาเก็บเอาบถากล่องเลยจ้ะ โอ้ โอ้เต็มเลยค่ะ อุ้ยหลายแห่งหลายแห่ง
ขา เดี๋ยวหุยเลย
เก็บมาเลยจ้ะภาพใกล้เนี่ยจักหน่อยก็เข้าใจอยู่ พี่ทั้งพี่ไอพี่โอ้ยถ้าพี่ไปปุ่มอยู่
เห็นมีกี่ด้วย
สแกนตาดีๆเด้อเพื่ออย่างสีแนมยากเลย โอ้เก็บก่อนละเด้อค่ะ ท่านได้ขึ้นหอดเขา เก็บเห็ดอยู่ข้างล่างก่อน ย่างเหยียบเนี่ยละวะนี่ บ่เห็นเนาะ ตามืด
พี่น้องแดงจึงคืนครับผม
แต่อย่าว่างเติม นี่
เดี๋ยวตัดขา
เปล่าปะ
เปล่าเดี๋ยวตัดไปเลย
ขึ้นไปเขาสูงค่ะ
หมูเดียวได้
หมูเดียวเด้อกัน
โอ้นี่
ไหน สองไอ้ สามผู้นายผู้
บ่อนยังเหลืออยู่งามเลย หารายการนี่ จับหนักมือ
ต้องใส่ถุงมือ ไป
โอ้ย
อุ้ย ถือตาน้ำกลน โอ้อาวุธยางวันนี้บ่พออยู่ใต้ตอง
แถวเลย
เห็ดดอกน้อยหน่อย ดอกกำลังงาม
งามสำนีบุ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับเบิ่งขา งามสำนีบุ้มอีกแล้วนี่ งามแห้ง หวานเลยครับผมที่นี่นี่สุดยอดความแซ่บ
ขึ้นไปบน เทไว้เกือบ เกือบเทไว้ ไปขึ้นเขาน้ำกัน
เมื่อย
โอ้ยมาเบิ่งเด้อค่ะ โอ้
ยละโงก
โอ้ยละโงกเหมือนนี่ละคือละโงกมาเลยเนาะค่ะเนาะ ป๊าดพุ่นค่ะ
มาเจรุ่ง
เตาเอง
มา
อดน้อยเนาะรุ่ง
สุกอดกระรุกตั้งรุ่งกระรอกน้องนุ่งอมเบเจงมูวิ่ง
มาแต่เมื่อคืนบ่คะนี่ โอ้ หมานขนาด ลงไปกับคนหนึ่งแล้วเนาะ
เห็นคนสวนลงไปไหม
เห็น
ตาใช่ไหม
ใช่ ป๊าดพี่น้องจ้าเบิ่งเนี้ยเห็ดละโงกงามๆเลยจ้ะ แต่จูมมีแต่ไข่เลย
ถุงละเท่าไหร่ครับถุงละกิโล
โอ้ถุงละกิโลโอ้สุดยอดเลย หมานๆ ไปลุยต่อค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมพอผลสาวด้วยสามน้ำพาลุยครับผม วันนี้พอกันอยู่บ้านจรัสเขาสูงด้วยครับผม ขึ้นเขาสูงอีกแล้วพี่น้อง ข้างนี้เหนื่อยนี่แหละพอผลกับสาวเดือนมาขึ้น สูงอีหลีแล้วพี่น้องเมื่อยกว่าจะขึ้นมาถึง
เอาพอแล้วค่ะ
ครับผม มันดอกงามๆเลยครับผมนี่
ระโงกเหลืองหน่อย
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เดือน วันที่5เนาะ
จ้ะ
วันที่5กรกฎาคม2567ด้วยครับผม ขึ้นเขาสูงอีกมือพี่น้องมาลุ้นในกันกระบอกฝนเสาเดือนครับผมมาเนาะมาเนาะ
แต่ยาวๆ
แต่ก็มาหอดแล้ว คือเทิงมากก็เห็นเลยระโงกเหลือง โอ้ยเป็นแถวประมาณตัวไหนนี่ เศร้า
จ้าแต่หน่อยพูดค่ะแต่ได้เห็ด
หน่อยแต่แสบ
ได้เห็ดแดงมากเนาะ
หน่อยแต่แสบครับผมนี่
ได้เห็ดแดงมาแล้ว
เห็ดแดงก็มาจากลางเลยครับ
ขาขึ้น เห็นงามก็เลยเก็บมีแต่เขาเก็บ ตอนลงนี่เก็บตอนขึ้น สะอ่อนหลาย
เห็นอดบ่ได้ งามอีหลีรอเนาะ
จ้ะ
เห็ดแดงกำลังจุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง
เห็ดนี่
รสชาติหวานเลยครับผม
เห็ดเหลืองเปื่อนดินเนาะ
เนี่ยเอาละเมาซะด้วย
ไปค่ะ
ดอกนึงก็แมนที่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพียบก่อน
จุ่ม โอ้ยเป็นเหลืองๆเลยพี่น้อง เอาลุยรับเหมา
โอ้กำลังโคเลย
เป็นแถวเลย
โอ้ยมือนี้ยังเมื่อยขึ้นสองมือซ้อนเมื่อยค่ะ
สองมือสอนแล้ว
แตกเหยียบเลยเหยียบ
ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามเราชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยเสมอมาด้วยครับผม บ่าวฝนสาวเดือนเห็นยังแบบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับผมแนะนำได้เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์ด้วยครับผม
ขอบคุณทุกการติชม
แต่บางครั้งอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม บางเทื่อก็อาจจะ
เมื่อยจริงสิล่ะคะ
เมื่อยครับผมมาถึงบางเทื่อก็สลบเลยก็มีนอนหลับไปเลย
สร้างสิเฮ็ดเฮ็ดแล้ว
ครับผม
แพ็กซีนเนาะค่ะเนาะ
แต่ช่วงนี้ก็คือตอบบ่ค่อยได้หลายนะสะเดือนเนาะ
จ้ะเป็นบล็อกตัว
เพิ่นสิบล็อกระบบบล็อกครับผมแล้วก็ตอบบ่ได้ต้องข้ามมือไปอีก
นี่
ไปลุยต่อครับ
ไป
สุดยอดความงาม โอ้เหลืองครับผมโอ้
ทองคำเลย
ทองคำเลยครับ
ทองคำของฟ้า
โอ้เหลืองขาวนี่เหลือง
เหลือง
ดอกใหญ่แห้งเด้
โอ้ของแท้
อ๋อถูกสุดยอดเลย เอา หลับเมาสะเดือน
โอ้ กินล่า
ถือฝนเนาะ
งานค่ะ ไป
โอ้ดอกบานครับผม
โอ้ย
มาบ่ทันแต่แกงได้บ้านนี้ไหม
แม่นจ้ะ แกงไหนแกงไหน ใส่ถุงต่างหากหน่อยเนาะ
แม่นใส่ถุงมือต่างหาก จะได้เนาะ
โอ้ย
ก็ต้องจุ่มห้องน้ำ โอ้ยบ้านที่หมด เป็นแถวเลย
บ๊ายบายไปถึง
อ๋อได้จุ่มจากดอกนี่
ดอกเดียว
ดอกเดียว โอ้ยเสียดายดิ ดอกบานใส่ถุงยางเลย ได้ครับเอาเก็บเร็วซะด้วย ทำเวลาเอา
มันก็เน่าสิเนาะ
เบิ่ง พี่สองดอกด้วยซะเดือนเด้อ นี่
สวยอยู่
งามอยู่ แกงแสบๆเลย หมกเหลืองครับผม เก็บไปให้สาวเดือนก่อน อยู่คนเลยฟังด้วยครับผม ใส่ถุงยาง อีไข่ครับผม นี่ผมเป็นไข่ละโงกด้วยครับผมนี่ เป็นไข่ของสงาก แกะบึงหัวหูเลยครับผม โอ้โหขาวครับผม โอ้ดอกสุดยอดเลย หัวเลยครับผมเอาเก็บวุด เก็บไว้ โอ้สาวเดือดร้อนไกลเลยเร็วๆ นี่เก็บบางสีเลยจับติดนี่เลยนี่ จับติดรางเลยพอขึ้นมาหมดนี่เอา ทำความสะอาด ขอบคุณหวานครับผม คือบ่แมน
ถึงอันนี้ ถึงยังเกิน
พึ่งน้ำอ้อย
แมน
นี่บ่แมนไอ้ พึ่งเอียงเกาะเหิน
ถึงยังเนาะ
ข้าวกำ
แมน
แต่ก็หวานเลยเนาะ
จ้ะแซ่บ
รสชาติหวานขึ้นกันครับผม ข้าวกำออกแล้วแสดงว่าเขาต้องออกแล้วด้วย
แมน
เห็ดผึ่งขาลายครับผม ดอกพี่น้อง นี่ครับผม แกงหวานๆด้วยครับผมรสชาติหวาน เอาเก็บครับผมเก็บแบบรีบๆเนาะ ขึ้นเขาสูงเขาอุ้ยพี่น้องเขาสิหูกันว่าขึ้นเขาสูงตรงฝ่าวครับผม นี่
นี่ได้
อะไร
เก็บว่ะ อันบางพี่ในกล่อง
พูดเป็นแถวเลยเป็นหมู่เลย
นี่เห็นบ่นี่
เอาตาดีเห็นด้วยครับผม
อันเดียว
<laughs> ขาลายนี่แนมยากเด้ให้ไปสังเกตดีๆ
นี่
ขึ้นเยอะไปจ้ะ
นี่ใส่เมื่อกี้
นี่
น่าจะขึ้นเยอะ
ไหน
พุ่นดิไอ้
ไปดูตาไปดูไป
ไปดูก่อนเนาะ
ครับ ขาลายครับผม นี่ก็ทายแน่ไปทายแน่ด้วยครับผม เก็บแบบฝ่าๆเนาะ มาเขาสูงเขารู้กัน
แข่งกับเวลา
สุดยอดเลยเพื่อน
อู้นั่นดิจุ่มใหญ่
เต็มเลย
แม่นจ้ะ
จุ่มใหญ่
นี่
อีกแม่นอีกแม่น
เอานี่ก่อนค่ะ
<laughs> มองยากตามองยากจริงๆเนาะ
เพิ่นเอาขึ้นไม้
เหมือนใบไม้เลยแล้ว
ขึ้นไม้นี่
เป็นแถวเลยเอาเพื่อน เอาลุย ดอกจุ่มๆเลย
จูบมา
แสบอีกนิดนึงด้วยครับผม ลองซีมได้พี่น้องแสบอีหลีหวานครับผม เกิดเป็นโมโมเด้เอาอย่า
เออ น้ำ
น้ำ เกิดเป็นโมโมได้ที่เกิด
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ถ้าผุนว่าเป็นจุ่มเลยสิ โอ้ยเกิดเป็นโมเลยกันนี่เกิดโอ้ยเรื่องผุนเป็นดำเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ
เห็น
ไปถ้าผุนก็ว่าร้ายบาทเอ้า ไปทางไหนล่ะเฮ้า
<laughs> ตาเหยียบเห็ด
ตาเจียบเห็ดแล้วตาว่ามองไม่เห็น สีมันใบไม้เนาะตาเนาะ นี่ครับผมดอกจุ่มๆ เป็นแถว พุ่นละโงกก็มีทั้งพุ่น โอ้ยเป็นหมูเลยพี่น้อง
เป็นหมูเป็นหมู
หมูนี่ได้แกล้งเลย เอา ถูกสุดยอด
อลังการ
สุดยอดดี
มือวางแต่เพิ่นอยู่ในภูมิน้องบ่เห็นเพิ่น
แม่น
ว้ายบ่มีดินเลยจ้ะ
โอ้ยดอกอ่อนๆเลย
เก็บเลยเก็บเลย
บาดแต่ดอกอ่อนๆเลยครับผม
นี่
ขาอ่อนๆเลย ไปเลย
โอ้ยงามแห้งค่ะ
ดอกอ่อนๆเนาะ
จ้ะ
นี่อ่อนเลยครับผม
เพิ่นใหญ่แต่เพิ่นก็บ่ได้เลยนี่เด้อค่ะ
พี่น้องอยากลองซีมเบิ่งกับทักไลน์มาหาเสาเดือนนะครับผมทักเฉียดทักไลน์เนาะ
จ้ะ
โอ้ผมเสาเดือนดอกนึงอุ้ย
โอ้ไปเอาไป
เฮ้ยงับกับ ดอกหน่อยๆเต็มเลย
ตายกำลังขึ้นก็มี
งามเลย
โอ้ยกำลังแสบเลยค่ะเนี่ย โอ้ย
นั่นน่ะใส่คุมนะ เอา รับเหมารับเหมา
ใส่ถุงมือแล้วคือสา
อย่า ใส่ถุงมือเลยคือสาว่าฉัน
อีดีวันยกมือแบบนี้
เนี่ยมันเมียนหรอกนะ
ถอดถุงมือออกกันนะ
นี่ พูดของแม่อีกของตากับเมียน
โอ้ย
ทับสนเป็นไหลเป็นไหลดอกอู้ดอกงามแห้ง
แม่นดอกบริษัทสาหย่อนกระตาทั้งหลังเลย
ตาใหญ่เนาะ
พี่ลองถามหาตาหน่อยโพดนี่เด้อค่ะ
เนาะ หลังเอาตาใหญ่มาเด้อนี่ตาประจำกายเบาฝนเด้อครับผมตลอดทุกปีครับผมนี่ตานี่
ตาใหญ่
ออกงานแล้วครับผม แถวครับผมขาลาย
อีกแล้ว
อุ้ยเป็นหมูเลยแบบนี้หมูใหญ่หมูใหญ่
พออีกแล้ว
โอ้น้ำเด้อน่ะน้ำไหวเด้ เอาเสะเดือนรับเหมา เอาเหยียบน้ำไปแล้ว เอาเรื่อยๆเสะเดือนเรื่อยๆรับเหมาเรื่อยๆเรื่อยๆบางอย่าง อ๋อ เป็นสันเป็นสันเลย อุ้ยดอกอ่อนๆครับผม ตัดขา กดปิดกดเลย
โอ้ย สิเอาถุงออกอีกเลยล่ะ
กดนัดกระถอดถอดเสะเดือน
แม่นจ้ะ บ่ถนัด
นั่นนะ
บ่ถนัดเลยจ้ะ
บ่สั่งก็เอาปลายนิ้วออกก็ได้ตัดปลายนิ้วออก
มีอยู่ที่ตัวปลายนิ้ว
ใช่ใช่มันจังบ่น้ำเคาะ เป็นแถวครับผม
โอ
อุ้ยดอกนี้ดอก้นี้นี่
ยเป็นภูมิอยู่อาวุธไก่มาเนี่ย
เวียนเห็ด
เออ ใช่เฮ็ดมาหมด
น้องทราย
บ่เออ แม่นบ่
พี่อุ้ยเป็นแถวเลย บันเทไว้บันเทไว้ครับผม
เด้อยายเป็ด ตะของเก็บเห็ด
แม่นมาเด้อ
น้ำลูกน้ำเต่ามามามา
พอดงออกก็เอิ่นลูกน้ำเด้อ
<laughs>
คุณดอกหนึ่งข้างในนั่ง ดอกจุ่ม
สอง
สองคุณบ่ใกล้ไปอีกแล้วนั่นใกล้อีกข้างหลัง
สาม มีหลาย ตุ่น
เราเมาซะด้วย ก็ต้องยันตาถึงมือเจ้าของดอก เดี๋ยวอาจจะเป็นหมอเยียวยาให้เอง
ไว้ ไม่เอานิ้วกุด เป็นกลุ่ม
มาว่าท่านตาเก็บรอบเป็น เต็มสองกำมือเลย
ตาเก็บ
ตาเก็บไว้ให้เลย
งามแฮงค่ะ
เป็นแถวเลย โอ้ขาวโอ้
แม่นค่ะ
ขาวโด่งเลย
เอาลง
อ๋อดอกงาม
เรียงแถวกันเลยนะเนาะ
ใครเป็น พูดทางหลังอีกด้วย
โอ้
โอ้จุ่มใหญ่กว่า เอาหมดมาเลย
ยังมา
จอดเลย เดี๋ยวขัดเห็ดก่อนครับผม ขัดเห็ดตาก่อน เดี๋ยวยางเดี๋ยวไหวขึ้น
เบิ่งหมวกกับใส่ห่อน
มันก็มากัน4 คนนะครับผมน้องไส้แล้วก็คุณตา มันหมานกันครับผมมัน